คลาสนี้เป็นโยคะยามเช้านะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะ คลายความปวดเมื่อยหลังจากนอนมาทั้งคืนนะคะ ช่วยเพิ่มความคล่องตัว ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า พร้อมที่จะออกไปรับวันใหม่อย่างสดใสและมีพลังค่ะ มีเพื่อนๆถามว่าคลาสโยคะยามเช้าสามารถฝึกเวลาอื่นได้หรือเปล่านะคะ ฝึกได้นะคะ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรค่ะ ถ้าไม่สะดวกที่จะฝึกยามเช้านะคะ ก็สามารถฝึกเวลาไหนก็ได้นะคะ ที่เราสะดวกนะคะ ขอให้ห่างจากมื้ออาหารนะ อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆนะคะ จะนำเท้าไหนไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะคะ นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งยืดหลังล่างขึ้นยืดอกขึ้นนะคะ หมุนหัวไหล่เปิดไปด้านหลัง แล้วลดหัวไหล่ผ่อนคลายลงมาห่างจากใบหูค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย มือวางไว้ข้างลำตัวเลย หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆวาดแขนไปทางด้านข้าง วาดขึ้นไปเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ หายใจออกค่ะ ค่อยๆดึงมือลงมาพนมไว้กลางอก หายใจเข้าค่ะ ส่งมือขึ้นไปเหนือศีรษะเลย แขนอยู่ข้างใบหูถ้าไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวก็มาด้านหน้าได้ หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดมือกางออกไปด้านข้างนะคะ ลงมาข้างลำตัว ขออีกหนึ่งรอบนะ หายใจเข้าวาดแขนไปทางด้านข้างขึ้นไปเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ ถ้าไหวจะตามองด้านบนก็ได้ ไม่ไหวมองด้านหน้าได้ หายใจออกค่ะ ดึงลงมากลางอก หายใจเข้าค่ะ ชูมือขึ้นไปเลย หายใจออกค่ะ ลดมือลงมาข้างลำตัว ผ่อนคลาย หายใจเข้านะคะ มือซ้ายวางไว้ที่ข้างสะโพกซ้ายตรงนี้เลย หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขวาขึ้น พับแขนเข้ามา มืออ้อมมาจับหูซ้ายค่ะ หายใจออกค่อยๆเอียงศีรษะลงมาข้างขวานะ เหมือนกับว่าเราจะเอาหูข้างขวาลงมาหาไหล่ขวา ค้างไว้ตรงนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ มือขวานะคะ ออกแรงดึงศีรษะ เหมือนกับว่าเราจะดึงศีรษะเฉียงขึ้นไปหาเพดานนะ ไม่ต้องกดลงมาแรงมากนะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะคะ ที่กล้ามเนื้อบริเวณลำคอข้างซ้ายตรงนี้นะคะ ยืด upper trapezius ด้วย แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อคอมัดนี้ด้วยนะคะ เอส ที เอ็ม หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกนะคะ รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะก้มหน้าลงมานะ มองผ่านรักแร้ข้างขวาลงมาที่สะโพกข้างขวาเลย มือขยับไปที่ด้านหลังศีรษะนะคะ แล้วออกแรงกดเบาๆ นะก็จะเปลี่ยนไปยืดกล้ามเนื้อสะบักมัดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า levator scapulae นะ คนที่ชอบนอนตะแคงนะคะ มักจะมีอาการปวดคอนะคะ เวลาตื่นนอนนะ ท่านี้ก็จะช่วยยืดนะ กล้ามเนื้อ ถ้าเราเอียงมาข้างขวานี่คือยืดข้างซ้าย ลองเอามือซ้ายจับที่สะบักซ้ายนะ ก็จะรู้สึกยืดมากขึ้น มือขวาออกแรงกดเบาๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ลดมือลงมา มือกางออกไปนิดนึง ดึงไหล่ลงนะคะ กลับมามองด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆเงยคางขึ้นไป เปลี่ยนมายืดกล้ามเนื้ออีกมัดนึง มัดด้านหน้าแถวนี้ <laughs> หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย มือช่วยกดเบาๆ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ เอามือขวาช่วยดันศีรษะยกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย กางมือขวาออกไปนะคะ ห่างจากสะโพกเลย ชูมือซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับมือมานะอ้อมมาจับที่หูขวาเลยนะ ค่อยๆเอียงหูลงมาข้างซ้าย เหมือนกับว่าจะเอาหูข้างซ้ายลงมาหาไหล่ซ้าย มือซ้ายออกแรงดึงนะคะ ยก ยกศีรษะเฉียงขึ้นไป เหมือนกับว่าเราจะจับกล้ามเนื้อยืดออกจากกันแบบนี้เนาะ รู้สึกยืดที่ข้างขวานะคะ กล้ามเนื้อข้างขวาก็มีหลายๆมัดเลย หายใจเข้าลึกออกยาว ไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะ กดเบาๆ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะ หายใจออกคราวนี้เราจะก้มลงมา มองผ่านนะ มองผ่านรักแร้ข้างซ้ายลงไปที่สะโพกซ้าย มือซ้ายนะ อ้อมไปจับด้านหลังนะคะ แล้วกดลงมาเบาๆ จะรู้สึกตึงๆนะคะ ที่กล้ามเนื้อนะคะ ตรงสะบักข้างขวา ลองยกมือขวาขึ้นมาจับสะบักข้างขวานะ ก็จะรู้สึกยืดมากขึ้น ลดมือขวาลงนะคะ มองด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเงยคางขึ้นไป มือนะคะ ย้ายมาจับข้างหน้า แล้วส่งแรงไปเบาๆเนาะไม่ต้องแรง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย เอามือซ้ายนะคะ ดันศีรษะยกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ลดมือลงค่ะ วางมือวางเข่านะ ตั้งอยู่ในท่า Table Top หรือ All Four Position จัดตำแหน่งนะคะ ข้อมืออยู่ใต้ข้อไหล่นะคะ ข้อเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกหน้าแข้งขนานกัน วางหลังเท้าราบลงไปเลยค่ะ นิ้วมือกางกว้างๆเลย กระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือเลยนะคะ เราจะทำ cat and cow นะคะ สี่ห้ารอบเนาะ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น หย่อนท้องลง ค่อยๆยืดกระดูกสันหลังขึ้นมา ค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ ม้วนก้นกบเข้ามาเขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางเข้ามาตามมองสะดือ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นหย่อนท้องลงยืดออกเงยหน้านะ เป็น cow pose หายใจออกค่ะ ม้วนก้นเข้ามาเขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักค่ะ cat pose หายใจเข้าค่ะ ยกก้นขึ้นหย่อนท้องลง ยืดลำตัวด้านหน้าหลังแอนแอนเป็นท่าวัว แล้วหายใจออกม้วนก้นเข้ามาเขม่าท้องโก่งหลังหลังโก่งโก่งนะคะ ยืดลำตัวด้านหลัง อีกสองรอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกก้นขึ้นหย่อนท้องลงนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวกระดูกสันหลังนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับหลังของเราได้ดีเลยนะคะ เพิ่มการไหลเวียนเลือดมาที่หลังด้วย รอบสุดท้ายหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นหย่อนท้อง ยืดอกเงยหน้า แล้วหายใจออกค่ะ ม้วนก้นเข้ามาเขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคาง กลับมาตรงกลางหลังตรงตามแนวธรรมชาติเลยนะ ทีนี้เราจะเดินมือไปด้านหน้า มือขวาไปมือซ้ายตามไปนะ สะโพกอยู่เหนือเข่า ไม่เวลาเราเดินมือไปสะโพกไม่เลื่อนตาม สะโพกยังคงอยู่เหนือเข่าไว้ตลอดเวลาเลยไปเฉพาะมือนะคะ พอเราเดินมือไปหน้าอกของเราก็จะต่ำลงต่ำลง ใครทำได้ก็วางหน้าผากลงมา หายใจเข้าลึกออกยาว ใครไปได้มากกว่านั้นนะคะ เงยหน้าขึ้นก่อนแล้วหย่อนหน้าอกลงมาอีก ใครทำได้วางศอกลง ใครทำได้วางคางลง ไม่ได้กลับไปนะคะ ตรงที่ <laughs> ก่อนหน้านี้คือวางหน้าผากแทน ใครได้วางคางเลย รับรู้ความรู้สึกยืดนะคะ ที่สะบักแล้วก็หลังส่วนบน เขม่าท้องเข้ามาเบาๆนะคะ support หลังไว้ด้วย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆยกหน้าอกขึ้นมา เดินมือกลับเข้ามา ใต้ไหล่เหมือนเดิมเนาะ หายใจเข้านะคะ เรากดมือซ้ายไว้นะ ยกมือขวาขึ้นมา เปิดแขน เปิดอกขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดมือขวาลงมาสอดใต้แขนซ้าย สอดแล้ววางไหล่ข้างขวาลง วางศีรษะข้างขวาลง หายใจเข้าค่ะ ชูมือซ้ายขึ้น ใครชูไม่ได้ ใช้มือวางพื้นไว้แล้วก็ออกแรงดันพื้นนะคะ แล้วเปิดลำตัว เปิดอกซ้ายขึ้นมา รู้สึกถึงการบิดของกระดูกสันหลังเนาะ ใครไหวนะก็ยกมือซ้ายขึ้นมา กดหลังมือขวาลงไปนะคะ ส่งแรงขึ้น ใครไปต่อได้นะคะ หมุนต้นแขนซ้ายเข้าด้านในแบบนี้ คว่ำนิ้วโป้งลง เสร็จแล้วอ้อมไปด้านหลัง ใครได้มาจับที่ต้นขาขวาด้านใน แล้วเปิดไหล่ซ้ายขึ้นไปอีก มองขึ้นไปด้านบน พยายามให้สะโพกอยู่เหนือเข่าไว้ ไม่ให้มันโยมาแบบนี้นะ ดึงกลับมาให้สะโพกกับเข่าตั้งฉากกัน ใครไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เอามือดันแบบนี้นะคะ ไปตามความสามารถของร่างกายนะคะ ไม่ต้องฝืน รับรู้ความรู้สึกนะ ยืดนะคะ ช่วยคลายอาการปวดไหล่ปวดหลังส่วนบนได้ดีเลย ค่อยๆคลายนะคะ ลดมือกลับมา มือวางไว้นะคะ ใต้ข้อศอกเลย ดันพื้น ยกตัวกลับขึ้นมา เอามือกลับมาวางไว้ใต้ไหล่ขวากลับมา เริ่มต้นที่ all four position นะ กดมือขวาไว้นะคะ ยกมือซ้ายขึ้น เปิดขึ้นไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดลงมา สอดใต้แขนขวา วางไหล่ข้างซ้ายลง วางศีรษะข้างซ้ายลง มือขวาดันพื้นนะ ดัน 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 เปิด ไหล่ขวาขึ้นมานิดนึงนะคะ มองขึ้นไปข้างบน ถ้าไหวนะคะ เราจะยกมือขวาขึ้นมา ใครไปต่อได้นะ หมุนต้นแขนเข้าแล้วอ้อมมาด้านหลัง อ้อมมาที่เอวข้างซ้าย ใครทำได้มาเกาะที่ต้นขาซ้ายด้านใน ใครไหวมองขึ้นไปด้านบน ใครไม่ได้มองด้านหน้านะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆคลายมือออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดมือลง ดันพื้น ยกตัวกลับขึ้นมา ผ่อนคลาย นี้เราจะหันมาตามความยาวของเสื่อเลยนะคะ ลุกขึ้นมา <laughs> ยืนบนเข่านะเหยียดขาขวาออกไปด้านข้าง ส้นเท้าขวาอยู่ในแนวเดียวกับเข่าซ้ายนะนิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะ กางแขนออกไปหายใจเข้า หายใจออก เอียงตัวมาทางขวา ลดมือขวาลง วางที่ขาขวา วาดแขนซ้ายขึ้นไป ยืดขึ้นไปให้สุด รู้สึกยืดตึงที่ลำตัวข้างซ้ายทั้งหมด หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ เลื่อนมือขวาต่ำลงมา กระชับหน้าท้องไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ถึงความรู้สึกยืดที่ลำตัวด้านซ้าย หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา กางแขน หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงมาวางที่พื้น ข้อมือซ้ายอยู่ใต้ไหล่ซ้าย วาดแขนซ้ายขึ้นไป เหนือศีรษะนะ กดเท้าขวานะคะ กดเท้าขวาลงไป แล้วดันสะโพกมาด้านหน้า ให้สะโพกตรงกับเข่าเลยนะ รู้สึกยืดตึงมากๆเลยที่เอวขวานะ มือเอื้อมขึ้นไปเหนือศีรษะเลย เปิดอกขวาขึ้นนะคะ ไม่คว่ำอกคว่ำไหล่ลงแบบนี้ ยืดขึ้นไป หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆนะคะ ความไหลกลับมา ย่อสะโพกกลับไปด้านหลัง เดินมือมาทางขวา เปิดนิ้วเท้าไปทางขวา หมุนเข่าเอาเท้าไปด้านหลังแบบนี้ กลับมาที่ โลลันนะยืดขาซ้ายไปด้านหลังก็เยอะวางหลังเท้า เข่าข้อเท้าตรงกัน นิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าเลย หายใจเข้านะคะ ยกตัวขึ้นมา ใครยกไม่ไหวเอามือช่วยดันหน้าขา ยกอก ยกหลังขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กดสะโพกลงมาใกล้พื้นเบาๆนะ ยืด รู้สึกยืดที่หน้าสะโพกซ้าย หายใจเข้าชูมือขึ้น หายใจออกค่ะ ผ่อนสะโพกลงมา ขมวท้องนิดนึงนะคะ support หลังล่าง ลดมือลงนะคะ มือซ้ายนะ วางที่เข่าขวา มือขวาวางด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ บิดตัวไปทางขวา หันหน้าไปทางขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย กลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าคลายมือออกมาด้านหน้านะ กลับมาด้านหน้า หายใจออกวางมือคว่ำเท้าไว้ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกถอยสะโพกไปด้านหลัง ยืดขาด้านหน้าออกเป็น half split หรือ half monkey หรือ half หนุมานนะ แล้วแต่จะเรียกเลย ใครไหวนะ ยกนิ้วเท้าขึ้น กดส้นเท้าไว้แล้วเหมือนกับจะลากเข้ามาหาสะโพกขวารู้สึกยืดตึงที่แฮมสตริงข้างขวา พยายามยืดแนวหลังไว้นะคะ ไม่ทำหลังงอแบบนี้เนาะ ยืดแนวหลัง กระดกก้นขึ้น กระดกก้นขึ้น ตรงนี้ก้นกระดกขึ้น รู้สึกตึงที่ใต้ขาขวามากๆ หายใจเข้า หายใจออกใครไหวพับตัวลง ไม่ไหวอยู่ที่เดิม ใครตึงมากเดินมือเข้ามา แล้วยกตัวขึ้นอีก ใครมีบล็อกเอามารองมือแล้วยกสูงขึ้นนะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะ ค่อยๆคลายนะคะ งอเข่ากลับมากอด แล้วดึงขาขวากลับมาวางเข่าอ่ะหันกลับมาด้านหน้าใหม่ ตามยาวของเสื่อ เปลี่ยนข้าง ยืนบนเข่า ยืดขาซ้ายไปด้านข้าง ส้นเท้าซ้ายอยู่ในแนวเดียวกับเข่าขวา นิ้วเท้าซ้ายชี้ตรงไปด้านหน้าเลย กางแขนระดับไหล่คว่ำฝ่ามือสูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอียงไปทางซ้าย ลดมือลงวางที่ขา วาดแขนขวาขึ้นไป เหนือศีรษะเลย หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเลื่อนมือซ้ายลงมาเท่าที่ได้ รู้สึกยืดตึงที่ลำตัวข้างขวา เอวขวา พยายามให้สะโพกนะ ดันไปด้านหน้านิดหนึ่ง ไม่พับไปด้านหลังแบบนี้เนาะ ยืดออกไป สะโพกอยู่เหนือเข่า รู้สึกตึงที่เอวขวามากๆเลย ยกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ากางแขน หายใจออกลดมือขวาลง วางลงมาที่พื้นเลย ข้อมืออยู่ใต้ไหล่เนาะ กดเท้าซ้ายนะคะ ดันสะโพกไปด้านหน้า วาดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆ คว่ำไหล่ซ้ายลงมา เดินมือมาทางซ้าย อ่ะ เราจะเอาขาขวาไปด้านหลังแบบนี้นะคะ มาที่ low lunge นะ เข่าข้อเท้าตรงกันนะคะ วางหลังเท้าด้านหลัง มือวางหน้าขา ผลักยกตัวขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะผ่อนหน้าขาลงมา สะโพกขวามาด้านหน้าซ้ายไปด้านหลังให้สะโพกขนานกันแขม่วท้องเก็บเข้ามานิดนึง หายใจเข้าค่ะชูมือขึ้น หายใจออกค่ะ ผ่อนสะโพกลงมาหาพื้น รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะ ที่กล้ามเนื้อด้านหน้าสะโพกตรงนี้ ลดมือขวาลงวางที่เข่าซ้ายมือซ้ายวางที่ด้านหลังขาด้านหลังเลยนะ หายใจเข้าหายใจออกค่ะ บิดตัวไปทางซ้าย หันหน้าไปทางซ้ายเท่าที่ได้เลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย กลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกวางมือค่อมเท้าไว้ หายใจเข้า หายใจออกค่ะถอยสะโพกไปด้านหลังยืดขาซ้ายออก พยายามนะหมุนเชิงกรานมาด้านหน้า คว่ำสะโพกลงกระดกก้นขึ้น รู้สึกตึงที่แฮมสตริงข้างซ้ายนะคะ ผู้ฝึกใหม่นะลองเดินมือเข้ามาใต้ไหล่แบบนี้เออแล้วยกตัวขึ้นมาสูงขึ้นนะคะถ้าตึงมากๆเนาะ ถ้ามีบล็อกนะคะก็เอาบล็อกมาลองมือแล้วยกขึ้นมาแบบนี้ สมมติว่ามีบล็อกมาลองมือคุณนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะถ้ามียกขึ้นมาแบบนี้ ก็จะ ช่วยให้เรา เข้าท่าได้ดีแล้วก็ยืดได้ดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่มีก็ เดินมือเข้ามาใต้ไหล่แล้วก็ยืดออกเท่าที่ได้นะคะตึงมากจริงๆก็ให้งอเข่านิดนึงแต่ให้กระดกก้นขึ้นก็ยืดเหมือนกันนะ ดีกว่าพยายามที่จะยืดขาออกแล้วหลังงอแบบนี้นะคะความรู้สึกจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแบบเนี้ย หัวถึงเข่าจริงแต่ความรู้สึกยืดน้อยกว่าน้อยกว่ากระดกก้นขึ้นแล้ว งอเข่าแบบนี้ ใครได้ก็ยืดออกไปให้สุดเลย ค่อยๆคคลายนะคะ ดึงขาซ้ายกลับมา วางเข่า แล้ว ตั้งจมูกเท้าตั้งนิ้วเท้าด้านหลัง ถอยสะโพกลงไปนั่งบนส้นเท้านะคะเดินมือขึ้นมา ยกตัวขึ้นมานั่งทับบนส้นเท้าของเรา ท่านี้ก็ยืด นิ้วเท้ายืดส้นเท้านะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้านะคะวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ